ครับ เข้ามาสู่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ออนก็เป็นเส้นทาง ที่จะไปเที่ยว แม่กำปองที่นักท่องเที่ยวฮิตกันช่วงนี้นะครับ อำเภอแม่ออนหลักๆก็คือทำนา ทำข้าวโพดแล้วก็ เลี้ยงวัวนมที่นี่มีสหกรณ์โคนม ใหญ่ก็คือสหกรณ์โคนม แม่ออนจำกัด แม่ออนเนี่ยก็ อยู่ ริมเขา เพราะฉะนั้น ทางก็จะเป็น เนินสูงนะครับ ตัว บ้านแม่ออนจริงๆอยู่ด้านขวานะครับของเส้นทางนี้นะครับ ก็จะมีเปรียบแบ่งเป็น บ้านออนเหนือ บ้านออนกลางบ้านออนใต้นะครับ อำเภอแม่ออนนี่ก็เป็นอำเภอที่มีภูเขามีป่าไม้เยอะ นะครับ แม่ออนก็มีโครงการหลวงด้วยนะครับโครงการหลวง ตัวอำเภอจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านหลังก็เป็นเทือกเขาขุนตาล นะครับ สังเกตเส้นทางก็จะเต็มไปด้วยไม้สักสองข้างทางปลูกนะครับ เนี่ยครับ เราจะสังเกตว่าบ้านดูบ้านไม่เยอะจริงๆบ้านอยู่อีกเส้นหนึ่งข้างเส้นข้างในนะครับ นี่เส้นท่องเที่ยวนะครับเส้น เชียงใหม่แม่ออน อ๋อมี ฉากหลังเป็นภูเขาที่สวยงามนะครับ เนี่ยครับ ตลาดจะอยู่ด้านในนะครับอันนี้คือตัวอำเภอนะครับ อาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันมีต้นสักบัง ขวานี่คือที่ทำการอำเภอแม่ออนนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะเป็นเนินนะครับ มีต้นไม้บัง เนี่ยครับทางเข้า ที่ว่าการอำเภอแม่ออน เนี่ยครับ มีลูกวัวนมด้วยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่เป็นแหล่งเลี้ยงวัวนม ที่ใหญ่ของเชียงใหม่ เพราะ อากาศ โอเค เย็นเป็น มีแหล่งอาหารสัตว์เช่นหญ้าเยอะนะครับ บ้านสหกรณ์นะฝั่งนี้เป็นเป็นบ้านสหกรณ์ ที่อำเภอแม่ออนเนี่ยจะมีสหกรณ์เยอะนะครับ เพราะเป็นโครงการหลวง ที่สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาส่งเสริมไว้ นะครับ เมื่อก่อนแม่ออนไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว เพราะ คนมาส่วนมากก็มาน้ำพุร้อน นะครับ แต่นี้มีแม่กำปองเนี่ยเป็นแหล่งที่ สร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ เพราะว่า คนในพื้นที่ก็จะได้มีงานทำหลายๆอย่าง อันนี้ก็คือ ตลาดสด สหกรณ์แยกซ้ายไป น้ำพุร้อนนะครับ ตรงไปเราไปแม่กำปองนะครับ แถวนี้มี สหกรณ์เยอะมากนะครับ หลายๆที่ ไม่ว่าสหกรณ์วัวนมสหกรณ์หลายๆอย่างนะครับผู้ใช้น้ำเครดิตยูเนียน มีเยอะครับ อันนี้ก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มขึ้นเขาแล้วครับ นี่ แม่ออนก็ติดต่อ ระหว่างเชียงใหม่กับ ลำปางแจ้ห่มนะครับ มีสนามกอล์ฟเชียงใหม่ไฮแลนด์ด้วย อำเภอแม่ออนนะครับ นี่เราก็จะเป็นทางขึ้นไปแล้วนะครับ ไปแม่กำปองนะครับ ข้างหน้าแม่ออนนี่ก็จะเป็น จุดขายต้นไม้ นะครับท่านที่ชอบต้นสนต่างๆนะครับ มาที่แม่ออนจะมีตลาดต้นไม้ขาย ก่อนทางขึ้นแม่กำปองนะครับอันนี้โครงการ ห้วยแม่ออนตรงนี้จะมีนั้นด้วยนะครับ จะมีอ่างเก็บน้ำด้วยห้วยแม่ออนนะครับอ้าว ทีนี้เราขึ้นไปครับ เส้นนี้คึกคักมาก เมื่อ มีบ้านแม่กำปองคนนิยมมาเที่ยว นี่ครับจะเป็นทางขึ้นภูเขาตรงนี้แหละครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวสายแว้นนะครับ ทางจะขึ้นเขาครับตรงนี้ รถเก๋งไม่ได้สบายนะครับ เส้นนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เส้นทาง มีความ เรียบนะครับแต่ขึ้นชันนิดหน่อยก็ อาศัยทักษะนิดหน่อยครับขาขึ้นไม่มีปัญหาครับ ค่อยๆเหยียบคันเร่งขึ้นแต่ขาลง ต้องใช้เบรกดีนะครับไม่งั้นเบรกเราก็จะ ร้อนนะครับ นี่สิบล้อนี่ใส่ดีนะครับเปิดไฟให้ แซงนะครับ พ้นสันเขาแล้วครับ มีมี น่าจะเกิดอุบัติเหตุเยอะนะครับ เหมือนก็ คนเอา ไม่น่ามาทิ้งนะครับน่าเกิดเกิดเกิดเคส ดูมีของเส้นด้วย อันนี้บ้านสกรห้านะครับ ที่พูดถึงว่า มี ต้นสนประดับต่างๆขายมากมายคือบ้านสกรห้านะครับ เราจะเข้ามาสู่หุบเขา นี่จะเริ่มมีต้นไม้ขายแล้วนะครับ มีต้นไม้ล้อมทั่ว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 ไปขายนะครับ แต่ตัวเด่นๆก็คือต้นสนนะครับ อันนี้ไม้ป่าทั่วทั่วไปที่เรา เอ่อล้อมเลยปลูก ปลูกหนึ่งวันโตได้ทันทีนะครับโดยตรงนี้นะครับ ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือต่างจังหวัดอยากจะได้ไม้ ล้อมราคาไม่แพงก็มาที่แม่ออนบ้านสกรห้าได้เลยครับนี่ครับ มาดูเสร็จแวะเที่ยวแม่กำปองก่อนก็ได้นะครับนี่ครับ ที่เราเห็นไม้ค้ำๆนี่คือไม้ล้อมนะครับ ต้นโพก็มีนะครับต้นไม้อื่นๆมีมากมายนะครับ นี่ฮะ ก็เหมือนตำบลชะอม จังหวัดสระบุรีนะ เป็นไม้ล้อม อันนี้เริ่มตั้งแต่ลงเขาลงมาก็เจอเลยครับ ก็มีไม้ไม้สนนะครับ นี่ครับ ทิวทัศน์สวยไหมครับ ขายต้นไม้ล้อม นี่ครับ เยอะกว่าเดิมสมัยผมมาใหม่ๆมากนะครับ เมื่อก่อนจะปลูกต้นสนขายเป็นหลักเดี๋ยวนี้ มีไม้ล้อมทุกชนิด ให้ท่านแล้วนะครับ นี่จะเป็นรถ ขนปุ๋ย นี่บ้านห้วยแก้วนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ สังเกตจะมีต้นสนปลูกตลอดนะครับ นี่ครับ ไม้สนนะครับหลายอย่างไม้บางหนาก็มี นะครับ ร้านกาแฟด้วยครับ นี่ครับไม้สน ขายไม้สนเป็นหลักเลยไม้ล้อม นี่ครับ แต่นี้เพิ่มไม้อย่างอื่น เส้นนี้ออกดอยสะเก็ดได้นะครับแม่ออนดอยสะเก็ด ถ้ามาแม่ออนเราจะไปดอยสะเก็ดก็ไม่จำเป็นต้องเข้าตัวเชียงใหม่เข้าตรงนี้ได้เลย เส้นนี้เป็นทางเลียบ ภูเขานะครับไม่วิวที่สวยงามนะครับ บ้านแถวนี้ร่มรื่นน่าอยู่มากครับ เพราะติดภูเขาดินน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เราก็จะถึงทางแยกเลี้ยวขวา ไปแม่กำปองแล้วนะครับ ก็คือที่เห็นรถออกมาเนี่ยแหละครับ ไปแม่กำปอง นะครับ นี่นะครับ ก็จบ อำเภอแม่ออนเพียงแค่นี้ครับ